แล้วเดือนนึงอ่ะ เดือนหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ นัทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนัง
เวระเปยะคาเมตนุวนาคาเนเคหะวัตถุมิเขเต สยามพุทธ ขอเชิญมาโมทนาผ้ามหากฐินพร้อมกันทุกองค์ทุกองค์เถิด
กล่าวนะครับผ้าถวายนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำถวายโดยกัลยาณมิตรสาธินีภักดีเป็นผู้นำกล่าวใน วันนี้นะครับ
มยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง มะยัง ภันเต
อิมังมะยังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวา
ปะฏิคคะเหตวา
จะ
จะ
อิมินา
อิมินา
ทุสเสนะ
ทุสเสนะ
กะฐินัง
กฐินัง
อัตถะระตุ
อัตถะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผล
เพื่อมรรคผล
นิพพาน
นิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ผ้าที่จะกรานในวันนี้คือกัลยาณมิตรเด็กหญิงสาธินี ภักดีนะครับ เป็นตัวแทนคณะเจ้าภาพ ทุกท่านได้ประนมมือนะครับ ประนมมือขึ้น น้อมส่งความที่ได้กลางพิธี
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนี้ แห่งของวัดธรรมกายพร้อมด้วยท้องถิ่นชุมชน บ้านทุ่งบ้านไกลเพื่อจะนำเครื่องกฐินกฐินตามพระบรมพุทธานุญาต และมีมาตรฐาน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้พ่อใหญ่มาเก็บ ใส่อันกระจก ถ้าอยู่สองข้างก็ปล่อยทางให้เพิ่นย่างไปแล้วก็เอาก็ยกมือสาธุอนุโมทนา ผู้ข้าได้ ทำบุญกับเจโยแล้วก็คณะที่ชุมชนคอยลูกหลานโรงเรียน ถึงบาสีให้หลายคนใดก็บอกขายผู้ขาบอกขายดอก ให้เป็นแสนเป็นล้านผู้ขาก็บอกขายให้องค์ราชาได้อนุโมทนาน้ำผู้ขา ได้ขาย ปัดปืนคนทำเพลงและปัดเตเพลงของกเทศกาลคือกฐินจิสีละ อันนี้คือบรรพบุรุษเพิ่นสอนทำเพราะฉะนั้นเพิ่นได้จัดเอาไว้แต่ละเดือนแต่ละเดือนให้มีการประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีกับศาสนาต้องอยู่คู่กัน เพราะฉะนั้นเมื่อนี้หลวงตา ในนามสมเด็จ ขอรัตนาคุณพระไตรคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสยามเทวาธิราช พระภูมิเจ้าที่บารมีของพระบาท เป็นแสนแสน ข้าบอนข้านางขอเป็นใจเป็นใจเป็นขามา พวกคนที่ขาดที่ลง
ใครจะต่อยอดกฐินก็ต่อได้นะคะ อ๋อนั่นแหละโม500อยู่กอง โอ้บ่แม่นเสียบกระคุนี่แหละนะถือกระคุ